30 ข้อคิดจากหนังสือ The Miracle of Mindfulness สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสำรวจความลึกซึ้งและเรียบง่ายของหนังสือคลาสสิกเรื่อง The Miracle of Mindfulness: An Introduction to the Practice of Meditation ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่ บทนำสู่การเจริญสติ โดยท่านติชนัทฮัน ปรมาจารย์เซนผู้เปี่ยมด้วยเมตตาค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงคู่มือการทำสมาธิ แต่เป็นจดหมายที่เขียนถึงเพื่อนร่วมงานในช่วงสงคราม เพื่อให้พวกเขาสามารถรักษาสันติสุขภายในไว้ได้ แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความโกลาหล และความเหน็ดเหนื่อยก็ตามค่ะ แก่นของคำสอนในคลิปนี้คือ ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ใช่การเดินบนน้ำหรือบินในอากาศ แต่คือการเดินบนโลกใบนี้อย่างมีความสุข ท่านติชนัทฮันสอนเราว่าการเจริญสติไม่ได้มีไว้เฉพาะบนเบาะนั่งสมาธิเท่านั้น แต่ต้องนำมาใช้กับทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การล้างจานจนถึงการจิบชา เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งในทุกขณะที่ได้รับมา นี่คือ 30 ข้อคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เพื่อให้ปาฏิหาริย์แห่งสติเกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ส่วนที่ 1 แก่นแท้ของสติและปัจจุบันขณะ The Essence of Mindfulness ข้อคิดที่ 1 สติคือการมีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่ในปัจจุบันขณะ ถ้าขณะที่ล้างจานเราคิดถึงแต่ชาที่จะดื่มต่อไป นั่นหมายความว่าเราไม่ได้มีชีวิตอยู่ในขณะที่กำลังล้างจานอยู่ สติคือการตื่นรู้ถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อย่างเต็มที่ ข้อคิดที่ 2 ลมหายใจคือสะพานที่เชื่อมโยงเรากับปัจจุบันขณะ จงฝึกหายใจเข้าออกอย่างมีสติ mindful breathing การรับรู้ลมหายใจเข้าและออก เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการนำจิตกลับสู่กาย และอยู่กับปัจจุบันขณะ ข้อคิดที่ 3 สติคือพลังที่ทำให้เราเห็นความจริง เมื่อเรามีสติ เราจะมองเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง ปราศจากม่านหมอกแห่งความวิตกกังวล ความเข้าใจผิด หรือการปรุงแต่ง ข้อคิดที่ 4 อย่ามองกิจกรรมประจำวันเป็นเพียงภาระ แต่ให้เป็นโอกาส การล้างจาน การแปรงฟัน หรือการเดิน คือโอกาสที่เราจะได้ฝึกสมาธิ และค้นพบความสุขที่เรียบง่าย ข้อคิดที่ 5 ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง คือการเดินบนโลกด้วยความสุข เราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินจริง เพียงแค่การเดินแต่ละก้าวอย่างตื่นรู้ คือปาฏิหาริย์ที่ทำให้เราเชื่อมโยงกับโลก ข้อคิดที่ 6 จงฝึกการใช้คำพูดที่เป็นสติ การพูดอย่างมีสติ หมายถึง การพูดอย่างระมัดระวัง ใช้คำพูดที่สร้างความสุข ความไว้ใจ และความเข้าใจให้แก่กัน
ข้อคิดที่ 7 สติทำให้เราเป็นอิสระจากความคิดฟุ้งซ่าน ความคิดเกี่ยวกับอดีตและอนาคต คือสิ่งรบกวนที่ทำให้เราทุกข์ สติช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดเหล่านั้น และปล่อยให้มันผ่านไปอย่างอ่อนโยน ข้อคิดที่ 8 จงฝึกช้าลง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกกระแสของความเร่งรีบพัดพาไป ความช้าคือส่วนประกอบที่สำคัญของการมีสติ การทำอะไรอย่างรีบเร่ง คือการขาดสติ และนำมาซึ่งความเครียด ข้อคิดที่ 9 จงใช้สติในการรับรู้ความรู้สึกทางกาย ให้ความสนใจในความรู้สึกในร่างกายอย่างอ่อนโยน ไม่ว่าจะเป็นความตึง ความเจ็บปวด หรือความผ่อนคลาย การรับรู้นี้จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ข้อคิดที่ 10 สติคือศิลปะแห่งการอยู่กับชีวิต The Art of Living การมีสติคือการทำให้ชีวิตในแต่ละขณะมีคุณภาพ มีคุณค่า และมีความหมายอย่างสมบูรณ์ ส่วนที่ 2 การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน The Daily Practices ข้อคิดที่ 11 การจิบชาอย่างมีสติ Mindful Tea เมื่อคุณจิบชา จงดื่มชาเพียงอย่างเดียว รับรู้ถึงความร้อน รสชาติ กลิ่น และความรู้สึกของแก้วในมือของคุณ ข้อคิดที่ 12 การรับรู้ทุกก้าวขณะเดิน Mindful Walking ในแต่ละก้าวจงรับรู้ว่าคุณกำลังยกเท้า ก้าวไปข้างหน้า และวางเท้าลง สัมผัสความเชื่อมโยงระหว่างเท้ากับพื้นโลก การเดินคือการทำสมาธิ ข้อคิดที่ 13 จงกำหนดวันแห่งสติ Mindfulness Day ทุกสัปดาห์ ควรกำหนดวันหนึ่งในสัปดาห์ เช่น วันอาทิตย์ เพื่อฝึกการมีสติในทุกกิจกรรมตลอดวัน ลดการพูดคุยและกิจกรรมที่ใช้สมองมาก
ข้อคิดที่ 14 การอาบน้ำอย่างมีสติ รับรู้ถึงความร้อนของน้ำ กลิ่นสบู่ และสัมผัสของผ้าขนหนู การเปลี่ยนกิจวัตรนี้ให้เป็นช่วงเวลาแห่งความสงบ ข้อคิดที่ 15 จงใช้สติเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ เมื่อโทรศัพท์ดัง จงฝึกที่จะหายใจเข้าออก3ครั้งก่อนรับสาย เพื่อนำตัวเองกลับสู่ปัจจุบัน และตอบสนองอย่างมีสติ ข้อคิดที่ 16 การรับประทานอาหารอย่างมีสติ เคี้ยวช้าๆ สัมผัสถึงรสชาติ กลิ่น และลักษณะของอาหารแต่ละคำ จงรู้ว่าคุณกำลังกินอะไร และกำลังกินอยู่ ข้อคิดที่ 17 การทำงานบ้านอย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็นการกวาดบ้านหรือพับผ้า จงมุ่งความสนใจไปที่การเคลื่อนไหว และความรู้สึกในขณะนั้นอย่างเต็มที่ ข้อคิดที่ 18 การยิ้มอย่างมีสติ Mindful Smiling ยิ้มให้ตัวเองและผู้อื่นอย่างจงใจ ความยิ้มแย้มที่แท้จริง คือการแสดงออกถึงความสงบ และความสุขที่เกิดจากภายใน
ข้อคิดที่ 19 จงใช้สติในการรับรู้ท่าทางของร่างกาย ขณะนั่ง ยืน นอน หรือเดิน จงตระหนักถึงท่าทางของร่างกายตลอดเวลา ซึ่งช่วยให้จิตใจตื่นตัวและตั้งมั่น ข้อคิดที่ 20 สติคือการโอบกอดอารมณ์ที่รุนแรง เมื่อความโกรธ ความกลัว หรือความเศร้าเกิดขึ้น จงโอบกอดอารมณ์นั้น เหมือนกับที่แม่โอบกอดลูกน้อยที่กำลังร้องไห้ จงตระหนักรู้มันโดยไม่ผลักไส ส่วนที่ 3 ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและความเชื่อมโยง Insight and Interbeing ข้อคิดที่ 21 จงเข้าใจในหลักการดำรงอยู่ร่วมกัน Interbeing เราไม่ได้ดำรงอยู่โดยลำพัง เราเชื่อมโยงกับทุกสิ่งในจักรวาล ลองมองดอกไม้แล้วเห็นก้อนเมฆ ดิน และแสงอาทิตย์อยู่ในนั้นด้วย ข้อคิดที่ 22 การทำสมาธิอย่างแท้จริง คือการตื่นรู้อยู่เสมอ เหมือนกับการขับรถที่ต้องมีสติอย่างเต็มที่ ข้อคิดที่ 23 ความสุขไม่ได้อยู่แค่ที่เส้นชัย แต่อยู่ในทุกย่างก้าว อย่าตั้งใจทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายในอนาคต แต่จงค้นพบความสุขในกระบวนการของปัจจุบัน ข้อคิดที่ 24 ความเข้าใจที่ถูกต้อง right view นำมาซึ่งความเมตตา เมื่อเราเห็นความจริงของสรรพสิ่ง และความเชื่อมโยงระหว่างกัน เราจะลดการตัดสินและมีความเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้น ข้อคิดที่ 25 จงมองความคิดเชิงลบด้วยการยอมรับอย่างบริสุทธิ์ ความคิดทุกอย่างเป็นส่วนหนึ่งของเรา จงรับรู้มันอย่างเปิดกว้างและยอมรับ ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการแยกแยะว่าดีหรือไม่ดี ข้อคิดที่ 26 การฟื้นฟูสันติภาพโลกต้องเริ่มจากสันติภาพภายใน ตราบใดที่เรายังมีความโกรธ ความเกลียดชัง หรือความขัดแย้งในใจ สงครามและความรุนแรงในโลกก็จะยังคงอยู่ ข้อคิดที่ 27 จงให้ความสำคัญกับคุณภาพของชีวิตมากกว่าปริมาณ การมีชีวิตที่ยาวนานไม่เท่ากับการมีชีวิตที่มีสติ จงเลือกที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีคุณภาพและลึกซึ้ง ข้อคิดที่ 28 ความสงบที่แท้จริงเกิดจากการปล่อยวางความยึดติด เมื่อเราไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ หรือความคิดใด ๆ เราจะพบกับความสงบที่แท้จริง ข้อคิดที่ 29 จงใช้สติเพื่อมองให้เห็นถึงความลึกซึ้งในเพื่อนและคนที่เรารัก การมีสติในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ช่วยให้เราเห็นความเจ็บปวด ความกลัว และความปรารถนาของพวกเขานำมาซึ่งความเห็นอกเห็นใจ ข้อคิดที่ 30 สรุป ความมหัศจรรย์คือการกลับมาหาตัวเอง การเจริญสติคือการดึงจิตใจที่หลงทางกลับมาสู่บ้าน นั่นคือร่างกายของคุณเอง และขณะปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่เดียวที่คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริง ค่ะ
ทุกคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่คะ ท่านติช นัทฮันห์สอนเราว่า การหายใจคือสะพานที่เชื่อมโยงเรากับปัจจุบัน ขณะนี้คุณจะใช้ลมหายใจเพื่อนำตัวเองกลับสู่ปัจจุบันขณะ และลดความเครียดที่เกิดขึ้นจากการรอคอยบางสิ่งบางอย่างได้อย่างไรบ้างคะ